เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Rocket NG นะวันนี้มันอยู่กับใครครับ
สวัสดีผม Raezy ครับผมสวัสดีครับ
เย้วันนี้ก็อยู่กับ Raezy นะครับผม เจ้าเก่าเจ้าเดิมเราไม่ได้ทำคลิปกันมานานขนาดแล้วครับพี่ดิม
ก็ประมาณ2 เดือนได้นะครับ
โอ
จากคลิปล่าสุดที่เราทำเบสบอลด้วยกันแล้วก็ต่อจากนั้นก็ไม่ได้ทำอีกเลยนะครับ
้ ใช่ครับคลิปล่าสุดก็น่าจะเป็นช็อตคลิปสั้นๆนะครับที่เราไปบุกเซิร์ฟ Nether Game กันนะครับ มีทั้งใน TikTok แล้วก็มีทั้ง
ใช่ครับ
ใน YouTube เลยนะครับที่ลงช็อตไป พี่ดีมีทางไหนให้กดติดตามบ้างไหมครับ
อ่ะ YouTube เลยครับผม Raezy X2 ครับเอ้ยไม่ใช่ Raezy เฉยๆครับ
ได้เล่นติ๊ก นี่ Raezy X2 ได้เล่น TikTok ไหมครับ
<laughs> ไม่มีครับไม่มี
เออ
ไม่
ก็อย่าลืม
ตอนนี้ไม่ทำครับไม่มีคนดู
<laughs> ก็อย่าลืมไปกดติดตาม TikTok ผมด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ช่อง Rocket NG มี TikTok แล้วนะ ก็เข้าไปติดตามกันเยอะนะครับอาจจะลงคลิปเพิ่มเติมในนั้นนะครับเป็นคลิปสั้นๆหรือเป็นคลิปแนวบันเทิงเป็นคลิปแนว เนี่ยนะเป็นคลิปแนวแบบ คอนเทนต์อะไรแบบนี้นะครับสั้นๆลงในนั้นนะ โอเค
ใช่ครับ
วันนี้เราจะมาเล่นอะไรกันครับพี่ดิม
แล้วก็มีคลิปสนุนในนนท์ด้วยนะครับในนั้น
<laughs> เดี๋ยวไม่ใช่ละวันนี้เราจะมาเล่นอะไรครับพี่ดิม
มาเล่นเบสบอลแบบ double นะครับวันนี้
เย้คิดว่าจะรอดไหมครับวันนี้
อ่า ดูจากหน้าตาผมสิครับ
ไม่น่ารอด
ตอนเนี้ย
<laughs> ไม่น่ารอด เย้วันนี้เราต้องเจอตึงแน่ๆเลยนะครับเพราะว่าคืนวันนี้เราเล่นดึกมากเลยนะครับช่วงดึกๆเนี่ยคนตึงๆจะเยอะนะครับ
ใช่ครับ
ดึกๆนี่จะทำคลิปยากมาก
ตอนนี้ก็ใกล้จะ4 ทุ่มแล้วนะครับ
โอเค
ไปครับเริ่มกันเลยครับผมอย่ามัวลีลาไปกันครับ
ไปครับ
ไอแดงมันยืนรอ ไอแดงมันยืนรอ ยืนรอทำไม
อ๋ออะไรวะไอตัวหลังเข้าบ้าเอ้ย
ก็บ้านก่อนก็บ้านก่อนทุบเตียงไม่ได้เอาจริง จะทุบยังไงก่อนหนาสักขนาดนั้น
หนาแบบไหนพี่
ก็อันนั้นอ่ะเอบอกอันนั้นอ่ะ
อ๋อ
GN อ่ะ ไประเบิดได้ปะ ข้าไม่อยากเสียเวลาทุบอ่ะ มันไม่เฟี้ยวเลยอ่ะ โหแล้วดูมันอะไรเนี่ย
ลงไปเลยครับ พี่รอตีให้รอตีให้ไปเอาไปเอาไปเอา ได้ยังระเบิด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 เอาระเบิด
อีกตัวล่ะ อีกตัวอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้อะพี่ไปเตียงแล้วปะ
อ๋อหมดแล้วหมดแล้ว
โอเคหมดยัง โอเค
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้เกือบตายเมื่อกี้ ต่อไปก็ไปบ้านเราใช่ไหม ทางบ้านเราไปเอาสีเขียว
ไอ้พี่เขียวต่อยบ้านเราอู้ต้องใครต่อไปอย่างงี้มันนี่ไอ้ชีเบอร์ไม่ได้ไอ้ซาบเกินไปไหมพี่ชาย โรคุงเหรอโรคุงเกมเมอร์ปะเนี่ยนายอ่ะ
โอ้ยพี่ร่วง
เอ้า
โอ้โหสามสีเอง
แล้วสีเราก็อยู่ไกลด้วยนะฮะ
ใช่อยู่ไกลสุดอะ
ดินแดนไกลโพ้นน่ะต่อไปเอาสีเหลืองก็ได้เว้ย ผมต้องการบล็อก จำนวนมาก
เอา โอเค
พี่เอาต่อฝั่งนู้นก็ได้นะแต่ไม่อยากต่อไปมันเปลืองบล็อก มันเปลืองบล็อก ไปครับไปเลยครับ ทำไมมันจะไม่ฆ่าดีวะสามสีนี้ไอ้สองสีเนี่ย
ทำเล่นอยู่เปล่า
ลีลาอะไรกันนะพวกนายนะ โอ้นั่นไง สงสัยกำลังจะฆ่ากัน
คนละสี
คนละทางเลยน้องนนท์ ใช่น่ะที่พี่ต้องการ
โอ้ย ไม่ พี่มันก็มาไปทางพี่หนึ่งตัวนะ
โอ้ยวิ่งผมแบบนี้วิ่งโถมผมแบบนี้เก่งมากเลยครับพี่ชาย ได้เอาอะไรมาปะได้ระเบิดเอาระเบิดเอาอะไรมาไหม
no
มาครับพี่ทุบเตียงให้น้องจัดการมันเลยครับ โอ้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 โนพอมแพมโนพอมแพม สุดท้ายเอาเลยครับ
เรียบร้อยครับ
เน็ตมันไม่เสถียรว่าทำไมวะ อยากเล่นเน็ตแรงๆค่ะ
เป็นยังไงเน็ตมันเป็นยังไง
จะไปแดงหรือไปเขียวครับ ผมไปแดงผมไปได้ไหนแล้ว
เลือกได้เหรอขอเลือกเขียวขอเลือกเขียว
คุณไปแดงก็ได้นะ
ขอเลือกเขียว
คุณไปแดงก็ได้ผมไปเขียวเอง
เอาไงพี่ไปแดงไปเขียว
ไปเขียวครับไปแดงเลยครับคุณ ผมไม่ถนัดคนเยอะ
เอ้ยพี่เดี๋ยวมากลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน
ไม่ทันแล้ว
มันมาสองตัวมาทีเดียวสองตัว
อย่ามาถึง เอาอันนี้ว่าสองคนดีกว่าเชียร์กูเนี่ย
เอ้าอุ้ย
ไม่ตึงแล้วครับ ตอนนี้หวานมันแล้ว ดูมันมาที่ครับสองตัว บ๊ายบายอ้าว
ไม่ล่วงเฉย
เออ อ้าว
<laughs> เฮ้ย
เจอสเต็ปนี้เข้าไปมึงที ไฟบอลปะน่ะ
เฮ้ยพี่ fireball fireball fireball
ใช่ปะ
ใช่ใช่
ไอ้เชี่ยคัดไม่ได้เลือดกูเหลือน้อยใจเย็นพี่ชาย ใจเย็นเลือดกูเหลือน้อย
โอเค
ก็ใจเย็นก็ได้พี่
แอปเปิลแอปเปิลพี่แอปเปิลแอปเปิล
แอปเปิลมีอยู่
กินเลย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 
คิดก่อน มันกันเตียงด้วยอะไรวะน่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่ กันแตงด้วยเอ้ยกันแตงกันแตง
มันเอาอะไรกันเตียงวะ
<laughs> กันเตียงด้วยบล็อกสอง เป็นคอนกรีตธรรมดา
ไฟบอลใช่ปะมันมีไฟบอล
ไม่แน่ใจมีพี่มี
ปึ๊บปึ๊บ
เอ้ยมีป่าวะไม่น่ามี
มาถึงแล้วทำไงครับ
ระเบิดมีปะ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรเลย
เย็นมารีบกันเตียงว่ะ
คิดก่อนได้ปะ
เอาไงดี
คิดก่อนได้ปะ
พี่มาแล้วมาแล้ว
คิดก่อนได้ปะ คิดก่อนได้ปะ คิดก่อนได้ปะไอ้ชิดเกือบตาย
พี่ <laughs> ไป
เอื้อ
ตัว damage ของทีม
อะไรวะนะ
เอ้า
เอ้ยไปถึงไหนเลยนายต่อถูกแล้วหรอเอาเลยสองตัวน่ะ มีแต่คนเออหรือโอ้ยไอ้นี่พุ่งมาทางผมทำไมเนี่ยเฮ้ยทำไมตีไกลจังกูคิดไปเองไงวะเนี่ย อะไรครับน้องนนท์
โยโยโย สองสี่เองโย โอ้สี่สี่เลยเหรอ มาดิ
ขอแมปเก่าแล้วผมจะไม่งอแง
<laughs> มีงี้ด้วย
เอาซื้อดาบมาเลยครับผมต่อบอกให้เร็ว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 
อ๋อพี่เดี๋ยว
มีตัวเดียวมันมีตัวเดียว ไม่ใช่ตัวเดียวกูมองผิดสองตัว
ลงไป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 
เออมันจะตายแล้วเลือดมันเหลือประมาณ 7ไม่ก็ 6ไม่ก็5ไม่ก็4ไม่ก็3ไม่ก็1
แตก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  โอเค
มาเลยเฮ้ย โอ้ยเตียงหนาจังไม่อยากทุบเลยอยากฆ่าคนมากกว่าเกลียดทุบเสียเวลาเสียเวลา เข้ามาเลย ถูกได้ป้านอน
ไม่ได้เลย
แตกแล้วแตกแล้ว มาช่วยแล้วน้องชายแตกหนึ่งไอ้เกอร์เอาตัวท้ายเอาไปเลย เฮ้ยเฮ้ยกูสามไม่ตีมึงไอ้เหี้ย
เกือบตาย เกือบตายพี่ดิมเกือบตายเมื่อกี้
เกือบตายกูเกือบตาย
<laughs>